ก้าหม่อมฉันขุนพลจรัญเป็นทหารแห่งโยนกเนื่องด้วยบัดเวลานี้องค์กษัตริย์เพชรรัตน์พัชรา ได้ให้ก้าหม่อมฉันมาทูลขอความช่วยเหลือ เนื่องด้วยองค์กษัตริย์สิงห์ดำแห่งนครธรรมยกกองทัพบุกขยี้โยนกและพระเจ้าค่ะ
บังอาจ คุณพลจรัญเจ้าเอ๋ย
พระเจ้าค่ะ
จงนำความจากเรากุสุมาธิราช สู่พระบิดาเพชรรัตน์พร้อมด้วยพระมารดาพัชราว่าข้าพเจ้านั้นจะเคลื่อนแสงยานุภาพออกตัดศึกของกษัตริย์สิงห์ดำให้พระองค์ท่านทั้งสอง วางพระทัยได้เลย
รับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะ
เอยสั่งทหารยกทัพ เอย กำกับพล จะได้จะโดน พระจนมา ด้วยทันที อนุราท่านจะเป็นทัพหน้า ข้าคุณสุมาจะเป็นทัพหลวงออกตัดศึกของนครถ้ำ
ตัวของเรา เอ่ยไม่ย่อท้อ ไม่รังรอเอ่ยข้าศัตรูเอ่ย ให้วอดวาย